อ่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูเห็ดปวกสายน้ำนะครับ เพราะว่าเห็ดปวกสายน้ำนี่ เขาสิเกิดตอนปลายฤดูฝนนี่สิแหละครับ ผม ที่ชอบเกิดจังสิครับ เขาเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำนะครับอุ้ย โอ้ท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เจอเห็ดปวกสายน้ำนะครับ แต่ก็เจอหน่อไม้ หน่อไม้ นะครับ ที่ปลูกไว้ในป่าในสวนนะครับ โอ้ บ่เจอเห็ดปวกครับ แต่ว่าเจอหน่อไม้ครับ ผมเอาแงกมาทางด้านนี้ครับ ผมบัดทีนี้อุ้ยด้านขวามือ มาเจอ ลูก โอ้บักอย่างเนาะภาษาอีสานเขาเอิ้นบักอีโกยครับ บักอีโกยสุกคล้ายๆกับบักองุ่นครับ ผม อุ้มใหญ่เสียเหลือเกินครับโอ้กำลังสุกครับบางหม่องบางบอนเพิ่นก็กินอยู่เด้อท่านผู้ชมครับ แต่ว่าพ่อค้าพาเลาะบ่เคยกินครับเห็นเพิ่นลงคลิปมา เพิ่นลวกใส่น้ำร้อนครับแล้วก็เอาไปตำใส่มะละกอพะนะ เอาพ่อค้าพาเลาะก็บ่เคยกินครับแต่ว่ามาเก็บเห็ดปวกมาพ้อครับผม โอ้หลายปุ่มครับผม กำลังสุกครับ โอ้อยู่ข้างบนก็มีท่านผู้ชมพุ่น พุ่นครับโอ้เป็นเขี้ยวไงเลยครับพุ่นโอ้แห้งดกครับข้างบนพุ่น พุ่น โอ้หลายครับหลาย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 ครับหลายพุ่น หลายอืดวันจะมาเก็บเห็ดปวกสายน้ำนะครับแต่ว่ามาเจอ องุ่นอีโกยเสียก่อนนะครับเอา จังใดก็ทายไปท่านผู้ชมได้รับชม รับเบิ่งกันแล้วกัน นะครับผม